สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนายโกศลวัฒน์อินทุจันทร์ยงเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2566 นายคำนึงวงศ์ทวีทรัพย์อธิบดีอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 ได้มีหนังสือด่วนที่สุดเรื่องขอให้ดำเนินการออกหมายจับใหม่ถึงเลขาธิการคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือป.ป.ช.ความว่าสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 ได้มีหนังสือขอให้ดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 เพื่อขอออกหมายจับนายอิทธิพลคุณปลื้มนายพิเชษฐ์อุทัยวัฒนานนท์ นายวิทยาสิรินทวรชัย นายยติพงศ์อินทรัตน์และนายเอกพงศ์บุญชายผู้ต้องหาที่1ถึง4 6 เนื่องจากผู้ต้องหาที่ 1 2 3 4 6 มีพฤติการหลบหนีไม่ไปรายงานตัวต่อพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 ในวันที่ 4 กันยายน เวลา 10 นาฬิกาและตามหนังสือที่อ้างถึงท่านได้แจ้งผลการดำเนินการขอออกหมายจับผู้ถูกกล่าวหาดังกล่าวข้างต้นต่อพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 โดยแจ้งว่าศาลออกหมายจับผู้ต้องหาที่ 1 2 3 และมีคำสั่งยกคำร้องขอออกหมายจับผู้ต้องหาที่ 4 ถึง 6 นั้น กรณีศาลออกหมายจับผู้ต้องหาที่ 1 ถึง 3 พนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 พิจารณาแล้วเห็นว่าตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 มาตรา 7 บัญญัติไว้ว่าถ้าผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีไปในระหว่างถูกดำเนินคดีหรือระหว่างการพิจารณาของศาลมิให้นับระยะเวลาที่ผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีรวมเป็นส่วนหนึ่งของอายุความประกอบมาตรา 13 แห่งพรบวิธีพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบพ.ศ. 2559 และตามหนังสือที่อ้างถึงพนักงานอัยการได้แจ้งให้ท่านดำเนินการขอออกหมายจับผู้ถูกกล่าวหาโดยขอให้ท่านขอให้ศาลระบุหมายเหตุไว้ในหมายจับด้วยว่าผู้ถูกกล่าวหาได้หลบหนีไปเมื่อวันที่เท่าใดตามสำเนาตัวอย่างหมายจับที่พนักงานอัยการแนบไปพร้อมกับหนังสือที่อ้างถึง แต่ปรากฏว่าตามสำเนาหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 ลงวันที่ 5 กันยายนศาลไม่ได้ระบุหมายเหตุดังกล่าวไว้แต่อย่างใด ดังนั้นเพื่อมิให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 จึงขอให้ท่านดำเนินการขอออกหมายจับนายอิทธิพลคุณปลื้มนายพิเชษฐ์อุทัยวัฒนานนท์และนายวิทยาสิรินทวรชัยผู้ต้องหาที่ 1-3 ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 ใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยขอให้ท่านขอให้ศาลระบุหมายเหตุไว้ในหมายจับด้วยว่าผู้ถูกกล่าวหาได้หลบหนีไปเมื่อวันที่เท่าใด สำหรับกรณีนายยติพงศ์อินทรัตน์และนายเอกพงศ์บุญชัยที่ศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอออกหมายจับเนื่องจากคดีนี้จะครบกำหนดอายุความฟ้องในวันที่ 8 กันยายนดังนั้นจึงขอให้ท่านมีหนังสือแจ้งนายยติพงศ์และนายเอกพงศ์ผู้ถูกกล่าวหาให้มารายงานตัวต่อพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 โดยให้พนักงานไต่สวนผู้ประสานงานนำตัวผู้ถูกกล่าวหาไปส่งและยืนยันตัวผู้ถูกกล่าวหาต่อพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 ในวันที่ 7 กันยายน 2566 เวลา 10 นาฬิกาเพื่อดำเนินการยื่นฟ้องผู้ถูกกล่าวหาที่ 4 6 ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 พร้อมทั้งให้ผู้ต้องหาเตรียมหลักประกันเพื่อยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นศาล นายโกศลวัฒน์บอกว่าเนื่องจากมีการถกเถียงกันเรื่องปัญหาอายุความสะดุดหยุดลงหรือไม่หากมีการหลบหนีเพราะคดีนี้เกิดก่อนกฎหมายปราบปรามการทุจริตแก้ไขอัยการจึงเห็นว่าอำนาจในการออกหมายจับเป็นของศาลจึงควรดำเนินการให้ชัดเจนเสนอให้ศาลโปรดพิจารณาจะได้เป็นแนวทางให้ผู้ปฏิบัติทำหน้าที่กันได้อย่างถูกต้อง คดีนี้นายอิทธิพลคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมถูกป.ป.ช.ชี้มูลกระทำความผิดส่งอัยการฟ้องเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยาในความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 กรณีพิจารณาออกใบอนุญาตโครงการก่อสร้างอาคารลงวันที่ 10 กันยายน 2551 ให้แก่บริษัทบาลีไฮจำกัดเพื่อก่อสร้างอาคารโครงการวอเตอร์ฟรอนต์บริเวณเชิงเขาพระตำหนักเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีไม่ถูกต้องตามกฎหมาย คดีนี้ป.ป.ช.ส่งเรื่องให้อัยการเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2566 และอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2566 ซึ่งคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นอัยการไม่ถึง 1 เดือน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ